แฮ่เนี่ยสวัสดีค่ะเลอาค่ะ วันนี้เรามาอยู่หมู่บ้านอมรทรัพย์วารี 25 นะคะ บ้านนี้เป็น มินิมอลนอร์ดิกนะคะ บ้านหลังนี้มี2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 จอดรถไปเลยค่ะ และ หลังคาก็สูงมากเลยนะคะ สามารถจอดรถใหญ่ๆได้เลย และพื้นกระเบื้องเป็นแกรนิโต้ ก็สวยมากเลยนะคะ เป็นเราจะเป็นไฟสีส้ม อันนี้ก็บนหลังคาก็จะเป็นไฟสีขาวเหมือนแบบทั่วไปนะคะ และในบ้านก็ สวยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางทีวีหรือวางของก็ได้นะคะ ห้องโถงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของสวยมากๆเลยค่ะ นี่ มี3นะคะ มี3ที่เก็บ และตรงนี้ก็จะเป็นกระจกกลมๆสวยมากเลยนะคะ เหมือนตอนเช้าเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาไว้นั่งดูทีวีได้เลยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนชาเขียว และตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนกะทิเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกของ พวกเรานะคะ ประตูก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมเลยค่ะสวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ ก็มีมุ้งลวดด้วยนะคะ และห้องนอนที่2นะคะ ของเราก็จะเป็นประตูสีเขียว แล้วก็กระจกมีมุ้งลวดด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็ไปห้องน้ำกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่หูไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็น3มิตินะคะ มิติแรกเป็นมิติล้างหน้า มิติที่2มิติฝักบัวอาบน้ำ <coughs> มิติที่3มิติชักโครกเอาไว้ ฉี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ฉีดนะคะ และต่อไปก็เป็นห้องครัวตรงนู้นกันเลยนะคะ ไปกันเลย ไปกันเลย หูกว้างมากเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นประตูสีเขียวเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ นี่โอ้โห กว้างมากเลยค่ะ นี่ และตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บโอ้โห อันนี้ที่เก็บช้อน ส้อมมีด แล้วก็ พวกอะไรต่างๆได้เลย มีตะเกียบด้วย อันนี้ก็จะเก็บของที่ใส่เครื่องปรุงอาจจะเยอะก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของตู้ใหญ่เลย และตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บตรงเตาแก๊ส แล้วก็ซิงค์ล้างจาน โอ้และตรงนู้นก็จะเป็นที่ชมวิว โอ้โห เย็นมากเลยค่ะ สวยมากกว้างมากเลย ใครสนใจดูบ้านนี้ ติดต่อเบอร์แม่ ยุ้ยได้ 062-858-7999 ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ เบอร์โทรอยู่ข้างล่าง บ๊ายบาย